มา เขาถามว่าอันนี้จากคลิป อันนี้นะ อัปเดตงบปี หกสี่ นะครับ เขาถามว่าอยากให้อาจารย์ให้แนวทางในการหา Fair พี อี ของหุ้นแต่ละประเภทหน่อยครับ อี พี เอส ผมพอประมาณการได้วงเล็บติดตามดูอัปเดตแต่ละคิวดูงบการเงินดูข้อมูลเศรษฐกิจและอื่นๆ แต่ พี อี ของแต่ละตัวไม่รู้ว่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ ตอนนี้บางตัวใช้วิธีแบบที่อาจารย์สอนในคลิปแรกๆ คือตัด แม็กมิน แล้วหาค่าเฉลี่ย ผมคิดว่า Fair พี อี เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ต้องใช้ประสบการณ์อยากให้อาจารย์ช่วยชี้แนะแนวทางในการประเมิน
ถูกต้องเลย
Fair พี อี ให้หน่อยครับ ปลอผมมือใหม่ เพิ่งซื้อหุ้นมา หก เดือน ปลออีกอันขอบคุณอาจารย์ประภาสและคุณเบิร์ตที่ผลิตคลิปคุณภาพมาต่อเนื่อง เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ
อา รู้เลยว่า <tsk> ต้องบวกแน่ ๆ <laughs> ดูออกเลย
<chuckles> หก เดือนใช่ไหม
อืม ใช่ timing มันแบบ timing มันได้ <chuckles> ต้องบวกแน่
ครับ
ๆ เอ่อ อย่างที่น้องพูดอะเข้าใจถูกต้องเลยว่ามัน <tsk> มันเป็นศาสตร์แล้วก็ศิลป์มากๆเลยนะครับ เอ่อ Fair พี อี เนี่ยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ค่อนข้างมากที่เคยเล่าบ่อยๆอะว่าอารมณ์เหมือนเราทำเต็นท์ขายรถมือสองอะเรามาทำวันแรกประเมินราคารถวันแรกมันก็ต้องผิดผิดเยอะผิดน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเราประเมินรถไปสักพันคันเนี่ย นะครับเราจะแม่นยำมากๆแล้วเพราะมันเกิดการ Data ครับในการประเมินเนี่ยสะสมอยู่ในหัวนะครับ
อืม
เอ่อพี่คิดว่าอาจจะไม่พูดตรงๆนะพี่อาจจะไม่ไม่ได้ guideline ให้นะว่าว่าควรจะประเมินยังไงแต่พี่แนะนำแบบนี้ละกันเป็นสิ่งที่มันพี่คิดว่ามันไม่มีทางไม่มีทางอะไรวะไม่ได้มีทางเลี่ยงอ่ะมันต้องทำแบบเนี้ยมันถึงจะสามารถทำได้ก็คือเอ่อศึกษาหุ้นเยอะๆสังเกตราคาหุ้นของหุ้นตัวนั้นน่ะควบคู่กันไปด้วยทุกตัวแล้วจะเห็นความสัมพันธ์
อืม
นะครับระหว่างกันเช่นแล้วก็ศึกษาหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันก่อนมันจะทำให้เราเกิดความชำนาญนะแล้วก็ลองสังเกตดูว่าเอ๊ะเอ่อตลาดเนี่ย
อืม
เขาให้เอ่อ พี อี เนี่ยนะครับกับกับเรื่องอะไรบ้างนะกับเรื่องอะไรบ้างนะกับเรื่องความสม่ำเสมอของรายได้กับเอ่อ recurring กับเงินสดกับอะไรพวกนี้นะมากแค่ไหนความเป็นผู้นำความเป็นผู้ตามอุตสาหกรรมเดียวกันธุรกิจเดียวกันแต่ผู้นำกับผู้ตามก็ พี อี ไม่เท่ากันจริงไหม
อืม
เพราะความแข็งแรงธุรกิจไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ให้แนะนำว่าให้ลองประเมินธุรกิจที่เอ่ออยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันมีคู่แข่งในตลาดชัดเจนมีคู่แข่งในตลาดชัดเจนอ่าเริ่มต้นจากอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเก่งเองอืม
อืม อืม
เดี๋ยวจะเก่งเองครับเพราะว่าถ้าเราไปเลือกธุรกิจที่แบบไม่มีคู่เทียบมันจะยากถูกปะเออมันต้องแบบมันต้องแบบมโนขึ้นมาเองเลยอ่ะซึ่งมันต้องใช้ประสบการณ์ที่มีในอดีตก่อนไง
ครับ อืม
ประเมินหุ้นมาแล้วร้อยตัวอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มจนเริ่มแม่นแล้วอ่ะถูกต้องไหมแล้วค่อยมาเล่นของยากประมาณ
อืม
มันไม่มีทางลัดอ่ะนั้นก็มันเออนั่นแหละมันมันไม่มีทางลัดอ่ะมันก็ต้องทางเนี้ย
อืม อ่ะ โอเคครับ อ่ะ